But only if you listen to me. Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster.
ของมากแม่
Come inside of my heart if you're looking for answers.
มุมนี้เรา
Look.
Hi วันนี้เปิด vlog กันที่พัทยาอีกแล้ว การมาทะเลรอบที่ล้านล้านแปดก็คือช่วงนี้มาทะเลบ่อยมากทุกคน รู้ตัวอีกทีก็คือกลายเป็น sea lover ไปแล้ว เป็นทริป สอง วัน หนึ่ง คืน พักผ่อนชิลๆวันนี้เราเลือกพักกันที่ Golden Tulip Pattaya Beach Resort นั่นเอง
จริงดูรีวิวเยอะมากกว่าจะเลือกมาที่นี่ เพราะตอนแรกกะว่าจะไปพักที่หนึ่งก็คือ Best Western แต่ว่า
ห้องเขาเต็มมาในวันที่มาจะมาก็เลยเออตัดสินใจมาที่นี่แทน ทุกคนห้องตรงปกมาก สวยมากๆด้วยแหละ สวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
ห้องที่มายเลือกพักในวันนี้ก็จะเป็นห้อง deluxe room นะคะ ซึ่งห้องมันกว้างมากๆทุกคน คือดีกว่าที่คิดเยอะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอ่างล้างหน้าก็จะอยู่ข้างนอกสามารถแต่งหน้าได้มีไฟให้พร้อมห้องน้ำประมาณนี้เลยมีอุปกรณ์ครบมี shower แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยแถมอ่างใหญ่มาก สะอาดมากๆ แถมกระจกไม่ได้ใส่นะ สามารถมากับเพื่อนได้ และโซนถัดไปก็คือจะเป็นวิวที่ไม้ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ สามารถมองเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็ติดวิวทะเลนิดหน่อย โดยรวมแล้วก็คือโอเค สามารถมานั่งชิลๆด้านนอกได้
และการมาพัทยาครั้งนี้คือแดดแรงมากทุกคนมันก็เลยหยิบตัวนี้มาด้วยนั่นเอง
ตัวนี้ก็คือ Biore ยู วี Intensive Aura
น้องเป็นครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไปเลย ที่มายชอบคือเนื้อกันแดดเขาดีมากซึมเร็วแล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะเลย สามารถทาได้ตลอดทั้งวัน แนะนำให้ทาทุกๆสองชั่วโมงเพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น บอกเลยแดดแรงแค่ไหนตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่
โอเคทุกคนทาโลชั่นกันแดดเรียบร้อยแล้วก็พร้อมลุยกับกิจกรรมแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้มาเช็คอินก่อนเวลาใช่ป่ะเป็นเวลาบ่ายโมงเดี๋ยวสักประมาณเย็นๆเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันข้างล่าง
เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอ relax ก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนเย็นเลย
That bright infinity inside your eyes. 밤 내게 날아가 꿈이란 것도 잊은 채 나 웃으며 너를 만나 Never ending forever baby.
จะถ่ายไหม ไม่ถ่ายจะกินแล้วนะนี่ก็เป็นมุมสระว่ายน้ำที่มายจะมาถ่ายรูปนะคะทุกคน รูปก็ได้ไปประมาณหนึ่งเลย เยอะมากได้รูปเยอะมากวันนี้ เนี่ยแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะเป็นคาเฟ่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดูแล้วก็ทางตรงเนี้ยจะเป็นทางลงไปหาดไปเดี๋ยวไปดูกัน
Let's drive by the city skyline. I'm so over this overthinking mind. Leave all of your inhibitions behind. Tonight, let's test all the borderlines.
ทุกคนนี่ก็คือ outfit ที่สองของเรานะคะเดี๋ยวจริงๆอ่ะตอนแรกมายกะว่า จะใส่เป็น crop ใช่ไหมแล้วก็ใส่เป็นแบบบิกินี่อ่ะก็คือแบบเออใส่กางเกงแต่ว่ารู้สึกว่า มันอาจจะโป๊เกินไปก็เลยเออใส่เป็นยีนแทนอะไรประมาณนี้แค่นี้ให้มันดูแบบ กรุบๆเนาะไม่ต้องโป๊อะไรมากต่อมาถ่ายก็คือเขาก็มีจะให้เป็น afternoon tea มาให้นะคะทุกคนซึ่งในโปรที่มายมาคือให้ของเยอะมากจนตอนนี้รู้สึกแบบอิ่มมากๆเลยแล้วก็ยังมีอีกนะยังมี ซีฟู้ดตอนเย็นอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนเย็นเลยก็ได้เดี๋ยวถ่ายรูปสักนิดนึงริมทะเลไปตัดภาพ
Like a cool breeze on a summer day, like a brighter star.
เนี่ยพอเดินมาจากข้างบนตรงสระว่ายน้ำนิดเดียวก็คือจะเป็นหาดทรายทะเลแบบนี้เลยนะจ๊ะคนที่นี่มันดีนะคือค่อนข้างเป็นส่วนตัวเลยรู้สึกแบบมันเหมือนเป็นหาดส่วนตัวของโรงแรมก็คงจะ feel feel นั้นมั้งเนี่ย ไม่มีคนเลย วันนี้คือไม่มีคนเลยเนื่องจากน่าจะเป็นวันธรรมดาด้วยแหละเพราะว่าไมค์ก็กะว่าเออชอบแบบไม่มีคนนะก็เลยเลือกจองมาวันจันทร์อังคารประมาณนี้รู้สึกว่าอยู่แล้วชอบมากๆอยากใจอยากอยู่อีกสักวันหนึ่งเลยแต่ว่าจะไปย้ายไปอีกโรงแรมหนึ่งมันก็กลับเลยต้องดูตารางงานก่อนอีกทีนึง ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันต่อเดี๋ยวถ่ายรูปเล่นกันเสร็จก็เดี๋ยวไปกินซีฟู้ดตอนเย็นกันต่อนะคะทุกคนไป
You wake up and find that what you're looking for has been here the whole time. If you could see that I'm the one who understands you, been here all along, so why can't you see? You belong with me. You belong with me.
โอ้ทุกคนน่ากินมาก หิวมาก มาก่อนนอนเดี๋ยวมายจะพาไปดูสกินแคร์ที่พกมาวันนี้กัน วันนี้พกมาแบบเบาๆมาก ตัวแรกเลยก็จะเป็นโฟมล้างหน้า อันนี้มายเคยรีวิวไว้ในบล็อกแล้ว ต่อมาก็จะเป็นกันแดดของ Biore ยู วี ขายไม่ได้อันนี้ ต้องทาทุกๆสองชั่วโมง และที่สำคัญเลยด็อกเตอร์พงจ้า ทาไปเลยทั้งตัวเช้าและเย็นใช้ดีมากๆตัวนี้
Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆวันนี้ตื่นมาเช้ามากปิดนาฬิกาไปหลายรอบมากเพราะว่าค่อนข้างจะเพลียและเหนื่อย
คือตอนที่เมื่อวานฝนตกหนูก็เลยเออหลบฝนไป
กินข้าวเสร็จก็คือฝนตกก็เลยปิดคลิปกันไปนะคะไม่มีอะไรนอน ก่อนเราจะไปกินข้าวก็อย่าลืมปกป้องผิวด้วย ตัวนี้เลยค่ะทุกคนอันนี้มาทาเรียบร้อยแล้วกันแดดแนะนำให้ทาทุกๆสองชั่วโมงนะทุกคนมันจะได้ปกป้องผิวขั้นสุดโอเคเดี๋ยววันนี้เราลงไปกินข้าวกันดีกว่า ทำวิถียูทูบเบอร์ก่อน <laughs> ไม่มีคนเลย ประเดิมเจ้าแรก ไป อันนี้คือโรงแรม เด็กเก่าเหรอ อันนี้ก็จะเป็น station น้ำซีเรียลตอนเช้าปังปิ้ง เอ้ย อันนี้คือของโปรดปราน ขนมเอยใดๆ ผลไม้ แล้วก็สลัด ประมาณนี้แหละทุกคน let's go
I say I'm too late. Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. I go on too many dates, but I can't make them stay. At least.
เฮ้ยตัวคาเฟ่สวย นี่ทุกคนที่โรงแรมนี้คือเขามีคาเฟ่ด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวไปเก็บของด้านบนก่อนแล้วก็พร้อมเช็คเอาท์ค่อยมาคาเฟ่ อะไรครับ
ตามติดชีวิตลุงพลไง
อันนี้ป้าแตน
ตามติดชีวิตป้าแตน
ราคา ดูราคาสิ
รีวิวร้านหน่อยเนี่ยเนี่ยชื่อร้านอยู่ข้างหลังนู่นโว้ย
ไหนอ่ะ
นี่ไง
บ้าไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เหรอ
I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I, it's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la.
ขาวปะ
ผ่องมากแม่
เออของมันแน่ ขอสร้างภาพ หาที่สร้างภาพที่อื่นก่อน มุมนี้ราชนิกุลเวอร์ นี่โหถ้าใส่ชุดหวานๆมาคือแบบดือ
Feel วันนี้ก็คือเหมือนมารีวิวโรงแรม แต่จองที่นี่ก็คือคุ้มอยู่ได้ทั้งวันเลยแนะนำ
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew.
ทุกคนเราถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเช็คเอาท์นะคะ ก็มันแสงมันจ้าไปไหม ฉันต้องเปลี่ยนมุมปิด vlog หรือเปล่า ก็ถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้คาเฟ่น่ารักมาก แต่ว่าไอ้ตรงที่นั่งเมื่อกี้มันเป็นเหมือนแบบที่นั่งแบบ signature เนอะก็ต้องรอ แบบเขาแบ่งเวลาให้คนละ สิบถึงสิบห้า นาที นี่ก็เป็นทริปสั้นๆนะคะ ซึ่งไมค์ก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรมากเนอะเพราะแบบว่ามาชิลๆจริงๆเนอะใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย คลิปสั้นๆ